อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์อำนาจเจริญนะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า Benelli หกร้อยนะครับคันนี้แปลงชุดแต่งอะไรเป็น S พันหมดเลยนะครับผม บอกได้คำเดียวเลยครับว่าสวยเนียนทุกจุดนะครับผม รถรวมๆสวยมากนะครับผม ของแต่งครบหมดเลยนะครับคันนี้ มีครอบคลัตช์ใส แล้วก็ตรง ไอโซ่ราวลิ้นนะครับ ครับใส่ครบหมด ไล่น็อตไทเทเกือบทั้งคันนะครับผมท่อ สามนิ้วนะครับผมปลาย ลั่นๆเลยครับ ไล่น็อตเกือบทุกจุดเลยนะครับรถรวมๆสวยมากนะครับคันนี้ ครอบเฟรมคาร์บอนครบหมดเลยนะครับผม นี่ครับรถตัวจริงสวยมากปั๊มล่างแบมโบ้นะครับผม ไล่น็อตทุกจุดนะครับ ถังคาร์บอนครบหมดเลยนะครับฝาปิดถังน้ำมันแต่งนะครับแผงคอนะครับ S พัน อาร์ อาร์ นะครับผมครบหมด มีวัดมีไฟบอกเกียร์อะไรครบหมดเลยนะครับผม เลขไมล์สี่หมื่นหกนะครับ รถนี้รวมๆสวยมากนะครับผม สวยจริงๆครับคันนี้ เนียนทุกจุดเลยนะครับปั๊มบนครบหมดเลยนะครับ ครับคาร์บอนทั้งคันนะครับเกียร์แต่งครบหมดนะครับ กันลงกันล้มครบนะครับ โช้คครบเลยนะครับผม รวมๆสวยมากครับคันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังเลยครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง หล่อมากครับ สวยมากครับ ไฟหน้า ไฟสูงติดหมดนะครับ เนียนมากครับคันนี้ใครหาอยู่ครับไม่ผิดหวังเลยครับสวยมากตัวจริง คันนี้ราคาผมเปิดที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับผมเอกสารครบเล่มโอนนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้จอดโชว์สวยๆเลยครับ รูปเพิ่มเติมผมจะลงไว้ที่เพจออมบิ๊กไบค์นะครับประมาณนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ